สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken นะครับ นี่คือ Soken Blu-ray Disc Player รุ่น BP สิบเจ็ด นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ BP สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่ม power off power on นะครับ ผมทดลองกดกดแล้ว เหมือนมันไม่ทำงานนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ ติดไฟเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรีโมทก็ไม่มีด้วยนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นเสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่ม อ่า Open แบบนี้ออกมาแล้วก็กด Play ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้หารีโมทนะครับ ปุ่ม Power Off เสียนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ใส่แผ่นเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken นะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี ด้วยนะครับ เป็น เครื่องเล่น Blu-ray สาม มิตินะครับ หรือว่า สาม ดี นะครับ รองรับ Dolby True เอช ดี ด้วยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ Dolby True เอช ดี นะครับ แล้วก็รองรับ ในระบบ Digital Surround เป็น ดี ที เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับในการใช้งานนะครับ มาดูช่องต่อ ทางด้านหลังนะครับ ต่อได้หลากหลายทีเดียวนะครับ แต่ผมต่อเหลืองแดงขาว เอ วี ก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้หาพวก เอช ดี เอ็ม ไอ มาต่อนะครับ แต่การต่อนี้ได้ครบครันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหลืองแดงขาวหรือว่า อาร์ ซี เอ ที่ผมต่ออยู่นะครับ แล้วก็ช่องต่อ Component นะครับสามแม่สีนะครับ เขียวน้ำเงินแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ช่องต่อ Digital Out นะครับ ตัวนี้นะครับให้สัญญาณเสียงทั้งสองช่องเป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือช่องต่อ Optical นะครับ แล้วก็ช่องต่อ Coaxial นะครับ แล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ผมไม่ได้ต่อนะครับ ตัวนี้ให้ทั้งสัญญาณภาพและสัญญาณเสียงออกเป็น Digital Out นะครับ แล้วก็ช่องเสียบสายแลนครับ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ เสียบชมภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีไฟล์ภาพยนตร์ใน external hard disk หรือว่าไฟล์เพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบแผ่นให้ทุกท่านดูทุกแผ่นเลยนะครับ ว่าเจ้า Soken BP สิบเจ็ด ตัวนี้นั้น จะเป็นยังไงบ้างในการอ่านแผ่นนะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ด้วยนะครับ เล่นตั้งแต่ตามสเปคของเขาก็เล่นตั้งแต่ ซี ดี Audio วี ซี ดี เอส วี ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ Blu-ray Disc สาม ดี หรือว่า Blu-ray Disc สาม มิตินะครับ อย่างเนี้ยโลโก้ตัวนี้ เอาอันดับแรกเลยนะครับ มาลองแผ่นนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็น ซี ดี Audio ก่อนนะครับ มา ทดสอบกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ Open ออกมานะครับ อันนี้เป็น ซี ดี Audio นะครับ มาเล่นไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เล่นแผ่นตั้งแต่แผ่นเริ่มต้นนะครับ ซี ดี Audio ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ loading อยู่ครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า ผมหารีโมทไม่ได้นะครับ ก็เป็นอันว่ามันก็เล่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับก็เล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับก็เล่นแผ่นได้ปกตินะครับ อันนี้เป็น ซี ดี Audio นะครับ อ่ะก็ เล่นแผ่นได้ปกตินะครับ ซี ดี Audio ครับ เดี๋ยวลอง ลองไปที่ เอ็ม พี สาม กันดูนะครับ นี่ เอ็ม พี สาม ที่ว่าแผ่นมีรอยเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าการเล่นแผ่นนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เอ็ม พี สาม ครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken นะครับ Soken BP สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ก็เห็นไฟล์อัลบั้มนะครับ มันก็อ่านได้นะครับ เพียงแต่เราไม่มี รีโมทแค่นั้นเองนะครับ เราไม่มีรีโมทที่จะเลื่อนลงมานะครับ เพราะว่ามันมีนี่รูปภาพเพลงแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว ถ้าเรามีรีโมทแล้วก็เลื่อนลงมาที่เพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าอ่านได้แน่นอนนะครับ เพียงแต่ ไม่มีรีโมทมันก็จะกดไม่ไปนะครับคุณผู้ชมโอ้เสียดายนะครับ คือถ้า เรามีรีโมทเนี่ยถือว่าครบเลย เดี๋ยวผมจะพยายามหารีโมทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวถ้ามีรีโมทมาก็ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้เป็นแผ่น อ่า วี ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ วี ซี ดี นะครับนี่ วี ซี ดี นี้ก็เล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ
งานหยดย้อยไหมล่ะครับ
นี่ครับ วี ซี ดี ก็เล่นเลยครับ สวยงามครับ
ท่านจะเห็นจากส่วนที่ซ่อมแล้วนะครับเราพยายามปฏิบัติต่อมาตั้งแต่ปลายหกสิบนะครับ
นี่ครับ วี ซี ดี นี้เล่นเลยนะครับ
อย่าบอกนะว่าอยู่กับไอ้จานนี่มาสี่สิบปีแต่ไม่รู้เรื่องอะไรมาเลย
อ่ะ ก็เล่นได้นะครับวีซีดี
โอ้ไม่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 
นะครับ
เรารู้เรื่องของมันเป็นกระต
ก็เป็นอันว่าเล่นนะครับ วี ซี ดี ครับ ต่อไปก็เป็น ดี วี ดี นะครับ วี ซี ดี เล่นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่น ดี วี ดี นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะนี่ครับ ดี วี ดี มาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับขึ้นสัญลักษณ์ ดี วี ดี นะครับ ก็เล่นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เล่นได้แบบสบายๆครับ นี่ครับ
คุณพ่อ
ถือว่าการอ่านแผ่นนี่ดีเยี่ยมนะครับคุณผู้ชม อ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับมีช่องต่อแบบครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น coaxial หรือว่า optical นะครับ แล้วก็รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับนี่ครับ สาม ดี นะครับ ทรี ดี นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปแผ่น Blu-ray กันเลยนะครับ ทีนี้ลองครบแล้วนะครับ ซี ดี วี ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ ดี วี ดี นะครับ อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray ก๊อปมานะครับ ก๊อปปี้มาเลยเป็น สาม ดี มานะครับ เรื่องอะไรครับ The Nut Job นะครับ ทรี ดี นี่ครับสัญลักษณ์ สาม ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ตัวนี้แผ่นนี้นะครับไม่ต้องกดอ่ามันถึงไม่มีรีโมทมันก็กดกดได้นะครับ ตัวนี้มันไม่ติดเมนูบางเหมือนบางแผ่นนะครับ บางแผ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี หรือว่า Blu-ray นะครับ มันจะต้องขึ้นที่คำว่าเมนูเพื่อให้เรากดไปต่อถึงจะเล่นได้นะครับ แต่แผ่นนี้เล่นเลยนะครับ แผ่นนี้นี่รอสักครู่นะครับ มันก็จะเล่นเลย นี่ครับ นี่ครับ
คิดว่าฉันเป็นนกพิราบเหรอไม่ไม่ไม่นี่ไงฉันอยู่ตรงนี้
เห็นไหมครับ เล่นเลยนะครับ นี่เป็นแผ่น Blu-ray นะครับโอ้ชัดมากครับ นี่ขนาดต่อไอ้แค่
จริงๆ ฉันไม่ได้มีปัญหากับพวกนกหรอก
เส้นเหลืองๆเส้นเดียวนะครับ สัญญาณภาพนะครับ โอ้หัวอ่านดีเยี่ยมจริงๆครับ Soken ครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc Player ยี่ห้อ
พวกนี้ ชอบเตรียมตะกร้าของวางไว้เรื่อย จอห์นขนมไว้ให้ฉัน
Soken นะครับ Soken BP17 นะครับ หรือว่า Soken BP สิบเจ็ดนะครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่อยากมี
เสียบ ยู เอส บี ชมภาพยนตร์ได้ด้วยจาก External Hard Disk นะครับ
เสียเวลาจริงๆ
โอ้ถือว่าเครื่องสภาพเครื่องก็ยังคงสวยอยู่ เป็นเครื่องมือสองแต่ไม่มีรีโมทนะครับ ผมพยายามหารีโมทอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เจอนะครับคุณผู้ชม
ชีวิตในแต่ละวันฉันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ใช้งานได้ปกติครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ฉันไม่ใช่ฮีโร่ ฉันก็แค่กระรอก
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ตาถั่วกิน
ก็รีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ลูกหมูของฉัน ชื่อว่าบัดดี้เขาไม่ค่อยพูด